การพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นภูมิปัญญาพื้นบ้านภาคกลาง โดยประยุกต์ใช้ศาสตร์พระราชา เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้วยระบบเทคโนโลยีดิจิทัล
จังหวัดสุพรรณบุรี
งบประมาณสนับสนุนจากคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดำเนินการจัดทำโดยคณะผู้วิจัยประกอบด้วย มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง
ในหลักสูตรรายวิชาที่ 1 ประวัติศาสตร์เมืองสุพรรณ หน่วยที่ 5 สุพรรณภูมิสมัยรัตนโกสินทร์ ขอเชิญรับชมสาระการเรียนรู้ได้ดังต่อไปนี้ บุคคลสำคัญในสุพรรณภูมิ สมเด็จพระสังฆราช ปุ่น ปุณณสิริ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาปรินายกองค์ที่ 17 ปุ่นสุขเจริญ เป็นชาวสุพรรณผู้มีคุณูปการและสร้างชื่อเสียงเกียรติภูมิให้กับถิ่นฐานบ้านเกิดของท่าน จนได้รับการสถาปนาสมณศักดิ์สูงสุด ทรงศึกษาปริยัติธรรม ได้ปริญญาธรรม 6 ประโยค ท่านเป็นพระที่มีความสามารถด้านการประพันธ์ ปรากฏผลงานมากมาย ทรงได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ เจ้าอาวาสวัดเชตุพนวิมลมังคลาราม และอยู่ในพระสมศักดิ์นี้จนสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2516 พระอาจารย์ธรรมโชติ พระอาจารย์ธรรมโชติพื้นเพเป็นชาวเมืองสุพรรณ ในยุคสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ได้ลงวิทยาอาคมกับผ้าประเจียด ตะกรุดพิสมร แจกจ่ายให้กับนักรบค่ายบางระจัน สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงพระนิพนธ์ในหนังสือไทยรบพม่าว่า พระอาจารย์ธรรมโชตินั้นได้หายสาบสูญไป หรือจะมรณภาพในช่วงเสียค่ายให้แก่พม่า และไม่ได้ปรากฏว่าหนีรอดไปได้ แต่ตำนานท้องถิ่นของชาวจังหวัดสุพรรณบุรีเล่าสืบต่อกันมาว่า เมื่อค่ายบางระจันมีทีท่าว่าจะแตก ลูกศิษย์ใกล้ชิดพระอาจารย์ธรรมโชติก็ได้นิมนต์ท่านหลบหนีออกจากค่าย หลวงพ่อมุ้ย หลวงพ่อมุ้ย ท่านเป็นพระสมถะ ปฏิบัติตนอยู่ในกรอบของพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด เสมอต้นเสมอปลาย ทำสิ่งใดแต่พอเหมาะพอควร มีความเมตตาแก่สัตว์โลกทั่วไปทุกหมู่เหล่า ท่านทุ่มเทร่างกายแรงใจเพื่อพระพุทธศาสนาอย่างเต็มที่ ท่านเป็นพระที่ขยันในการศึกษาหาความรู้ทุกด้าน โดยเฉพาะในเรื่องตัวเลข อักขระยันต์ คาถาอาคมของท่านเข้มขลังยิ่งนัก ทำให้วัตถุมงคลของหลวงพ่อมุ้ยทุกรุ่นได้รับความนิยมจากนักสะสมอย่างมาก เมื่อท่านได้มรณภาพไปแล้ว แต่ร่างกายยังไม่เน่าเปื่อย ปัจจุบันจึงมีนักท่องเที่ยวเดินทางมากราบไหว้ขอพรจำนวนมาก